สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเงื่อนไขในการกักโศนะว่ามีอะไรบ้าง เงื่อนไขในการกักโศก็คือ ต้องให้ใบของเรา แก่ตันนะครับแล้วก็มีสีเขียวเข้มทั่วกันทั้งต้นนะ เมื่อเราดูไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าสียังไม่เสมอกันทั้งต้นนะแสดงว่าใบคู่สุดท้ายของเขาเนี่ยยังไม่แก่ตันดีทีนะ เมื่อเราดูว่าใบของเขามีสีเขียวเข้มเสมอกันทั้งต้นแล้วเนี่ยก็ให้มาสังเกตดูนะครับว่าใบมีอาการชันกระดกแบบนี้แล้วหรือยังนะอย่างเช่นกิ่งนี้เห็นไหมครับ กิ่งนี้ก็จะ แก่ตันเต็มที่แล้วนะเมื่อใบของเขาแก่ตันเนี่ยขั้วใบของเขาจะบวมนะครับแล้วก็จะทำให้ขั้วใบโค้งแล้วก็ชูใบกระดกขึ้นมาแบบนี้นะ ให้เราดูที่ใบชุดสุดท้ายนะครับถ้าใบคู่สุดท้ายของเขาเนี่ยชันกระดกแบบนี้ก็สามารถกักสู่เอาดอกได้เลย แต่หลายคนก็คงสงสัยนะครับว่าถ้าเป็นใบอ่อนเนี่ยเราจะสามารถกักโศเอาดอกได้ไหม ก็กักโศได้นะครับแต่ก็จะมีปัญหาตามมาในภายหลังนะเพราะว่ายอดอ่อนของเขาเนี่ยก็ต้องการน้ำเป็นจำนวนมากเลยนะครับเพื่อที่จะ มาเสริมสร้างยอดของเขาแล้วก็ เติมให้ยอดของเขาเนี่ยแก่ขึ้นมา ถ้าเราไปทำการกักโศช่วงนั้นใช่ไหมครับเขาก็ไม่รู้จะเอาน้ำที่ไหนนะเพื่อมาเสริมสร้างให้ยอดของเขาหรือว่าใบของเขาแก่ขึ้นเขาก็จะทำการถ่ายอาหารนะครับจากใบคู่สุดท้ายนะครับ ก็จะถ่ายอาหารจากใบคู่สุดท้ายแบบนี้นะ ใบที่อยู่ชุดในนะครับก็จะทำการถ่ายอาหารแล้วก็ส่งมาตามกิ่งนะ แล้วก็เพื่อพามาเลี้ยงยอดอ่อนตรงนี้ทำให้ยอดอ่อนแก่นะดังนั้นนะครับจะทำให้ใบที่ ถ่ายอาหารออกไปเนี่ยจะมีอาการสีเหลืองแล้วก็หล่นร่วงนะอย่างเช่นต้นนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ใบเหลืองหล่นร่วงแบบนี้ได้ก็คือฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ เมื่อมียอดอ่อนบนต้นนะแล้วก็ฝนตกติดต่อกันหลายวันเนี่ย ฝนจะมีไนโตรเจนเป็นจำนวนมากเลยนะครับจะทำให้ ไปกระตุ้นต้นทุเรียนของเราให้มีการแตกยอดเกิดขึ้นนะ และเมื่อฝนตกเนี่ยท้องฟ้าก็จะปิดนะครับแล้วก็ไม่มีแสงแดด เมื่อไม่มีแสงแดดต้นทุเรียนของเราก็สังเคราะห์แสงไม่ได้นะ เมื่อสังเคราะห์แสงไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่รู้จะหาอาหารที่ไหนนะครับเพื่อมาเสริมสร้างยอดอ่อนให้เกนะ เขาก็จะทำการ ถ่ายอาหารจากใบชุดในอีกนะครับถ่ายอาหารออกมาเลยจากใบชุดในเพื่อมาเลี้ยงยอดนะ นี่ก็เป็นสาเหตุของใบหล่นร่วงนะครับ ถ้าเกิดว่า เรากักโศนะครับกักโศถ้ามี ยอดอ่อนด้านบนแบบนี้นิดหน่อยนะ ก็สามารถกักโศได้นะครับแต่ใบก็จะมีการหล่นร่วงตามมายิ่งใบอ่อนเยอะเท่าไหร่กักโศไปนะครับใบก็จะหล่นร่วงเยอะเท่านั้น เรื่องได้ดอกก็ได้ดอกแบบปกตินะไม่มีผลอะไรแต่มันจะไปมีผลหลังจากนั้นนะครับเวลาเลี้ยงลูกนะถ้าใบของเขาไม่พอที่จะเลี้ยงลูกเนี่ยเขาจะทำการสั่งให้ลูกของเขาหล่นนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงไม่ไหว บางต้นก็สามารถหล่นได้ทั้งต้นเลยนะไม่เหลือสักลูกเลย ดังนั้นนะครับสำคัญเลยคือการจะกักโศเนี่ยเราต้องกักโศยังไงก็ได้นะไม่ให้ใบของเราเหลืองแล้วก็หล่นร่วงนะครับหรือว่าหล่นร่วงแค่ 5% 10% ก็โอเคนะครับถือว่าโอเคแต่ถ้าหล่นร่วงเยอะเนี่ย ต่อไปก็เลี้ยงลูกไม่ได้อยู่ดีนะดังนั้นก็อย่ารีบนะครับไม่ใช่เห็นว่าสวนข้างๆก็ได้ดอกแล้วแล้วเราจะรีบกักโศนะทั้งๆที่ใบของเรายังไม่พร้อมนะครับ ดังนั้นนะครับอย่าลืมนะ อย่างที่ผมบอกไปคือ เราให้ใบของเขาแก่ตันแล้วก็ชันกระดกนะครับ แล้วก็กักโศไปเนี่ยจะไม่มีปัญหาตามมาในภายหลังแน่นอน ลองเอาไปใช้ดูนะว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าเห็นไหมครับถ้าใบแก่ตันแบบนี้นะ